นี่ครับตอนนี้น้ำท่วมแล้ว สุราษฎร์ธานีครับผมตอนนี้ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 นี้ โอ้ แรงอยู่นะเกือบถึงเครื่อง เช้านี้ครับผม แรงมาก เดี๋ยวไปดูตรงป่าปาล์มกัน ท่วมลัดคลองเลย ตอนนี้ครับบ่อ พังหมดเลย เรียบร้อย สไลด์ลงเลย นู่นปกติคลองจะอยู่นู่นนะครับ คลองจะอยู่นี่นี่มันเป็น นั่นคลองสายหลัก ตัวนี้ไม่ใช่คลองแล้วตัวนี้มันเป็นห้วยเล็กๆนะครับ แต่ดูนู่น ลัดมาทางนู่น ลัดอ้อมป่าปามมาเลยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่าง นี่ครับผมตอนนี้ อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม พังหมดเลย บ่อน่าจะถมหมดแล้วตอนนี้ เสียตังค์ฟรีเลยครับ ขุดผิดพลาดขุดก่อนหน้าฝนนะครับ ปกติเขาจะขุดหน้าแล้งผมขุดก่อนหน้าฝนแล้วก็ นี่ครับภาพเป็นอย่างที่เห็นเลย ใครจะขุดบ่อดูให้ดีนะครับตรงนี้ ดินไม่ดีด้วยนะครับ มันเป็นดินทรายร่วน ดินทรายร่วนแล้วก็ ไม่น่าจะ อยู่นะโดนน้ำอีกไม่กี่ครั้งก็น่าจะพังอีก เนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดูมุมสูงใหม่ ครับ ลัดมาเลย นี่ครับ ปีนี้หนักเหมือนกันนะ ไม่มีการสั่นนะครับ เดินตรงหน้าผาเลย เดี๋ยวมาติดตามอัปเดตเรื่อยๆนะผม พายุลูกนี้